โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ข้อ 28 ต้องการวางกล่องที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ให้เป็นลูกบาศก์ที่แต่ละด้านยาว 12 เซนติเมตร ถ้าต้องการใช้จำนวนกล่องให้น้อยที่สุด จะต้องใช้กล่องทั้งหมดกี่กล่อง โจทย์ข้อนี้ต้องใช้การนึกภาพช่วยในการหาคำตอบนะคะ ดังนั้นในการเสนอแนะแนวคิดในการหาคำตอบเนี่ยนะคะดิฉันจะใช้โปรแกรม The Geometer Sketchpad ช่วยนะคะ ให้มองเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะคะ จากโจทย์กำหนดให้กล่องรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยนะคะ สองกล่อง นะคะ กล่องหนึ่งมีขนาดกล่องนี้มีขนาด ด้านนี้ 9 ด้านนี้แสดงด้วยสีเขียวเนี่ย3แสดงด้วยสีแดงเนี่ย6นะคะ สีน้ำเงินเนี่ยเป็น9เนี่ยใน1กล่อง อีกกล่องหนึ่ง ขนาด3คูณ3นะคะ2กล่องนี้เราต้องการที่จะเอามาประกอบกัน ให้เกิดเป็นลูกบาศก์ที่มีขนาด 12คูณ12คูณ12เซนติเมตรนะคะ เราก็ต้องใช้การนึกภาพเอานะคะ ตอนนี้เราเริ่มมาวางและประกอบดูนะคะ เราก็ต้องเอากล่องใหญ่ก่อน คือโจทย์เขาต้องการให้ ใช้จำนวนกล่องที่น้อยที่สุดนะคะ เอาละ เราเอากล่องนี้มาวาง จะสังเกตเห็นว่าเราเริ่มสังเกตด้านสีแดงก่อนนะคะ ด้านสีแดงเนี่ยยาว6เซนติเมตร เราต้องการให้เป็น 12 เพราะฉะนั้นเราก็เอากล่องขนาดนี้มาวางต่ออีกกล่องหนึ่งก็จะได้มีขนาดด้านยาวของสีแดงเนี่ยยาวไป 12เซนติเมตรนะคะ เอาละ ตอนนี้ถึงตอนนี้เราเห็นแล้วด้านนี้ยาว 12เซนติเมตร ถ้าเราทำอย่างนี้ซ้อนขึ้นไปข้างบนเป็นตั้งๆเนี่ยหลายๆกล่องเนี่ย ด้านนี้ยาว3เราซ้อนขึ้นไปอีกเนี่ยนะคะ1แถว2แถว3แถวเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยก็จะได้1แถว2แถว3แถว4แถวก็จะครบ12นะคะ เดี๋ยวเดียน ซ่อนเส้นตรงเส้นบางเส้นออกนะคะ ตอนนี้มีกล่องซ้อนอยู่4ชั้นแล้วนะคะ มีกล่องซ้อนอยู่4ชั้น ด้านนี้ก็เป็น12สีแดงก็เป็น12ทั้งหมดมีกี่กล่องแล้วคะตอนนี้1 2 3 4 มีด้านหลังอีก4ก็เป็น8ตอนนี้มี8กล่องแล้วนะคะ8กล่องนี้ประสบความสำเร็จและด้านนี้12ด้านนี้12แต่ด้านนี้ยังเป็น9อยู่เราต้องการอีก3ก็จะเป็น12นะคะถ้าต่อด้านนี้มา3ถ้าเราเอาลูกบาศก์มาวางต่อเลยก็ได้ใช่ไหมคะเพราะลูกบาศก์เนี่ยเขา กว้าง3คูณยาว3สูง3อยู่แล้วแต่เราต้องใช้หลายลูกเพราะโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าอยากให้จำนวนกล่องเนี่ยน้อยที่สุด เราก็เลยลองมาดูสิคะว่ากล่องใหญ่เนี่ยสามารถใช้ได้ไหมกล่องใหญ่เนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยวางในแนวตั้ง ขนาดด้านนี้ก็เป็น3ใช่ไหมคะ เราสามารถจะเอามาต่อตรงนี้ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าสูงของเขาก็เป็นสีน้ำเงินเนี่ยสูงก็เป็น9เราสามารถที่จะใช้กล่องนี้ต่อได้ เอาละเราเอากล่องนี้มาต่อนะคะด้านนี้เป็น12แล้วสูงข้างบนไป9สีแดงเป็น6เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาสีแดงกล่องนี้ วางในแนวตั้งมาต่อได้อีกกล่องนึง สีแดงมาต่ออีกกล่องหนึ่งตอนนี้ทางด้านนี้ก็เป็น12แล้วสีแดง2เส้นต่อกันเป็น12จะเห็นว่า ด้านนี้ยังขาดอยู่นะคะยังไม่ครบ เราก็เอา เส้นสีเอาสีเขียวมาต่อได้เลย3 3นะคะ1กล่อง2กล่อง3กล่อง แล้วก็4กล่องนะคะ3 4 12เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็จะเต็มดังนั้นจำนวนกล่องที่เราตอนนี้ก็จะเป็นลูกบาศก์แล้วด้านนี้12ด้านนี้12แล้วก็ด้านนี้ก็เป็น12จำนวนกล่องที่เรามาใช้ทั้งหมดก็คือ8บวก2 2กล่องนี้แล้วก็บวก4ก็เท่ากับ14กล่องค่ะ คำตอบข้อนี้คือ14ค่ะ